ไปแล้ว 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 ฟานครับ โอ้ย หมอกกลัวจัว พุ้นน่ะ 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 เต้นเข้าป่าแล้ว นี่ ยืนอยู่นี่ พุ้นครับตัวหนึ่ง คนละตัวกับเมื่อกี้เด้ ตัวแรกถ่ายบ่ทันครับ มันเต้นเร็ว นั่นน่ะ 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 เห็นแต่หน้ามันนั่นนี่ เห็นปะ มันเล็มกินเข่าเสยเลยน่ะ นั่นนี่ นั่นนี่ ลุกขึ้นแล้ว ย่างเล่นเด้อน่ะ โอ้ คักขนาดว่ะ เฮ้ย มันได้ยิน เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไปแล้ว มันอยู่ไกลเด้อ เด้อ อยู่ว่าไกลเลย พู้นเด้ พู้นเด้ ไปแล้วพู้น เฮ้ย มาหาเล็มกินลูกเขาเสยเนาะสูเนาะ เล็มกินยอดเขาครับ